วันนั้นผมลอง test กันหน่อยๆแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลองลองเข้าไปดูในใบก่อน ตรงนี้แหละที่มันทำให้ทีมไฟฟ้าใน global อ่ะมันเล่นยากขึ้นมากๆในคอนเทนต์ end game ผมว่าถ้ามีอมตะอยู่คอนเทนต์ end game เล่นได้แต่พอมันไม่มีมันเลยเล่นไม่ได้ อืมอืมอืมไอพวกนี้มันน่าจะตีผม one shot ถ้าเข้าใจไม่ผิด พันห้าร้อย อิส
我丢下芬利亚了。
โอเคชัด <laughs> นี่ test อยู่เฉยๆเราจะได้ดูว่าเราหลบได้ไม่หลบไม่ได้ อืมอืมอืม ลองดูว่ากด skill เทียนควงใส่รอดปะวะเนี่ยที่อยากรู้มันน่าจะชัดสุดแหละใช่ไหม ปุ๊บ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 ดูดิ อ่ะเห็นไหม แม่ง ก็บอกไม่มี ควงนานๆของ Tian Lang เมื่อกี้ไม่โดน damage เลยครับ มันเป็น passive อะผมเข้าใจว่าเป็น passive นะเพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มดาวครับ ถ้าเป็นสภาพปกติคือใน global ก็คือเมื่อกี้กูก็ตายตั้งแต่โดนสับอะเมื่อกี้ควงจนเสร็จมันคือให้ iframe นานมาก นี่แหละเป็น global มันตัดอะไรแบบนี้ไปอะ เป็น passive อยู่ใน skill คุณซากิบอกเจอแล้วเออเป็น passive นะมีตั้งแต่ศูนย์ดาวครับ
我丢下芬利亚了。
ผมเลยแบบ แอบแปลกใจว่าเออทำไมทีมไฟฟ้ามันเล่นคอนเทนต์อะไรพวกนี้ไม่ได้ไงเพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟจีนนะผมจะเห็นไงครับว่าทีมไฟฟ้ามันเก่งนะมันมันค่อนข้าง god อยู่ แต่ global แม่งไม่มีตรงนี้ การกดใช้ skill เป็น iframe มันสำคัญมาก คือไอ้พวกตัวทั่วไปมันยังโดนหั่นเวลา iframe ลงเลยอะ เนเมใช้ได้ไหมอยากรู้มากเลย
要变奏了，
ไม่รู้มันติดทุกตัวหรือเปล่าเข้าใจว่าติดทุกตัวด้วย
调音完毕。
ปิ้ว ไม่รอด เนเมไม่ได้วะ หรือเนเมมาติดแป๊บเดียววะเดี๋ยวลองเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเหมือนเป็น passive ไงก็คือไม่แน่ใจว่าได้แค่หอกมันหรือว่าอาวุธอื่นได้ด้วย เพราะเรื่องการสูบเลือดเนี่ยมันมันได้ ทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหม คณะบอกได้แต่เหมือนเวลาการกดใช้ skill ของเนเมปะ กดก่อนนิดนึงดิ นี่ไง เออเมื่อกี้ผมน่าจะกดช้าไปเออลืมแบบเผื่อมัน input lag นิดหน่อย ได้หมดเออคุณคณะมาพอดี เนี่ย กด skill เนเมปักเสาโง่ๆยังรอดตายอ่ะ
我丢下芬利亚了。
เออตรงนี้คือค่อนข้างค่อนข้างสาหัสนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ Fenrir มัน god ใช่ป่ะของเซิร์ฟจีนอ่ะทีนี้ของ global ต้องดูนะว่าดูดเลือดแรงก็จริงแต่มันก็ยังไม่ได้มี iframe แบบนี้ ที่ผมบอกไงว่าเซิร์ฟจีนอ่ะเวลา Fenrir มันข่วนอ่ะผมไม่เคยเห็นใครตาย เพราะเขามี Tian Lang ทำอะไรแบบนี้ให้แต่ของ global เรามันมันไม่มี passive ตัวนั้นของ Tian Lang ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทีมสามธาตุแม่งอาจจะมาเพราะว่าทีม Tian Lang มันก็น่าจะยังเป็นปัญหาเดิมๆคือตายอ่ะ อะไรแบบนี้
不想。
นี่เหมือนยิงช้าไปอีกนะเนี่ย อืมผมน่าจะกดช้า เหมือนมันให้เท่าไหร่อ่ะคุณคณะมันให้เท่าไหร่ครับให้สามวิเลยปะเหมือนให้เยอะเลยอ่ะ สองจุดหก ป่ะวะ
要变奏
นี่ยิงก่อนรอดเนี่ยให้เยอะเลยนะจนยิง skill เสร็จไปแล้วอะครับให้เยอะมากแล้วก็เรื่องการ discharge ก็ได้อยู่แล้วทุกตัวมันได้อยู่แล้วเนี่ย discharge มันได้อยู่แล้วกด
噩梦回音，
skill Music World
听浪狂潮。
ฮรึบ ไม่โดนป่วนใส่ไม่โดนก็ dash ตีหนึ่งทีมีใครจะทำอะไรผมอีกไหมก็ข่วนสวนไปก็ไม่โดนโอ้โหมันเล่นคนละอย่างกันเลยอ่ะ <laughs>
会丢下芬利尔吗？
คือพอ global มันเอาอะไรตรงนี้ออกอะมันเล่นคนละอย่างกันเลยนะอืมอ่านี่คือที่อยากมา test ให้ทุกคนดูกันนะครับว่าก็ต้องปรับตัวเนาะเราเล่น global ก็ต้องปรับตัวครับแต่แม่งแบบเล่นยากขึ้นแบบโอ้โหแม่งคนละเกมกันเล่นมันคนละเกมเลยนะมี iframe กับไม่มี iframe ตอนกดใช้ skill อะไรพวกเนี้ยคุณมิสกีบอกงั้นเลิกเล่นไฟฟ้าแล้วทีมลูกเมียน้อยมากๆงานนี้ต้องรอดูผมผมคิดว่า Fenrir มันเก่งอยู่นะใน global เราอะรอมันเข้าจริงลองเล่นกันดูครับผมว่า damage มันน่าจะมันน่าจะเยอะมากๆอยู่ครับดูดเลือดแรงอยู่แต่ต้องมาดูว่ามันจะรับ damage ได้หรือเปล่านั่นแหละใครที่เปิดไปเยอะถ้าสามดาวมันใช้งานได้จริงอะมันก็น่าจะเก่งอยู่แหละแต่ก็ปัญหาพวกนี้มันก็จะยังมีอยู่เหมือนเดิมอะเนาะใครที่เล่นทีมเทียนอะจะรู้ที่เนี่ย
芬利尔，
กดไม่ได้เลยใช่ป่ะวันนี้ผมยังกดช้าไปอีกเหรอ
我想他。
มันน่าจะ ping แหละมันเซิร์ฟจีนเนาะผมน่าจะ input lag ว่ะเมื่อกี้ควงไปแล้วน่ะคือยิ่งเป็น Origin of War Tian Lang นี่คือจะกดควงหอกแต่ละทีนี่แบบคิดแล้วคิดอีกเห็นป่ะเพราะอย่างเงี้ยคือถ้าเป็น global คือร่วงแล้วครับ
会丢下芬利尔吗？
อืม damage เยอะแต่ไม่ได้ตีถ้ากระจบคุณมิสกิต้องลองดูมันต้องผมว่าเราต้องศรัทธาหน่อยครับว่าการข่วนสวนของ Fenrir จะไหวเพราะว่าเหมือนมันจะให้กันซีซีนะใช่ป่ะข่วน Fenrir ให้กันซีซีครับทีนี้ถ้าดูดเลือดแรงพออ่ะมันก็จะไม่ตาย <laughs> จะเป็นเรื่องนั้นเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมลองออกไปถอด Tian Lang ดูตอนนี้เราไม่มี iframe แล้วอืมอันนี้คือเราไม่มี Tian Lang เนาะมันก็จะเป็นตัวเดิมๆแล้วก็ผมอยากรู้ตอนข่วนแรกอะว่าแบบถ้ามันกันซีซีก็คือลุ้นดูดเลือดแล้วเนี่ย
派对狂欢，
เห็นปะ
芬利尔，
เนี่ยคือเราไม่เราไม่กระเด็นแหละนะครับก็ลุ้นดูดเลือดแล้วว่า
我想他。
damage ที่เราโดนอะมันจะแรงพอทำเราตายหรือเปล่าอันนี้ตัวผมไม่มีของไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันตายอันนี้มันชั้น <laughs> มันชั้นห้าร้อยน่ะมันชั้นสี่ร้อยเก้าสิบชั้นห้าร้อยอ่ะกับตัวที่ gear score สี่หมื่นห้าน่ะ <laughs> อันนี้ผมไม่มีของไงตัวนี้ผมแทบไม่ได้เล่นเลยครับให้ดูของในตัวเห็นปะแทบไม่ได้บวกเลยดาวยังปลดไม่ครบเลยมันก็เลยตายแน่ๆอยู่แล้ว อืม คือถ้าเป็นถ้าคิดว่าเราทำของมาดีๆอ่ะมันดูดเลือดตาม damage ที่เราทำไงครับถ้าเราข่วนข่วนได้แรงอ่ะมันก็รอดแหละ แต่ก็ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอเล่นจริงกันเนาะ
绝对音域。
อืมอืมอืม เฮ้ยสนใจกันหน่อย
噩梦混音，我丢下芬利尔吗？
ยังได้รับ damage ไม่ได้ไงแต่มันมันได้ตัวทองตอนข่วนอยู่นะครับ จะไม่กระเด็นไม่ชะงัก ส่วนถ้าดูดไม่ไหวก็ล้มไป <laughs> อะไรประมาณนี้ มี iframe อยู่คือทีมไฟฟ้ามันจะเก่งมากครับแล้วมันเป็นมันอยู่ที่ Tian Lang อ่ะมันคือ passive ของ Tian Lang นี่แหละ ไอ้ที่เวลาเรากดใช้ skill แล้วเลือดเราลดอ่ะมันก็คือของ Tian Lang เลยครับอืม
调音完毕。
อ๋อนี่ไม่ได้ใส่ Tian Lang ก็ว่าอยู่ทำไมเลือดไม่ลดวะ <laughs> คือถ้าเป็นริวข่วนแล้วโดนตีตายคือเลิกเล่นไฟฟ้าได้เลย ผมว่าไม่ตายหรอกหมอมันดูดแรงเราลุ้นกันดู มันร้อยร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำได้เลยนะถ้าข่วนใส่ตัวร่างเงาด้วยอ่ะ คือ skill อย่างเดียวก็คือดูดเต็มข่วนไปเท่าไหร่ดูดเท่านั้นใช่ป่ะแต่ถ้าไปข่วนใส่เงาก็ได้ดูดต่างหากจากการข่วนใส่เงาด้วยนะ ผมมีความคิดว่ามันไม่น่าจะตายครับว่ามันมันน่าจะแรงอยู่ไง คือ damage รวมเอาจริงๆอะตัวพวกตัว damage scale ณปัจจุบันเนี้ย คนของแรงๆอะเวลาเราจ่ายจ่าย damage ชุดหนึ่งอะ damage มันแตะล้านนะถูกป่ะ damage มันน่าจะแตะล้านกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเวลาแบบยิ่งการอัด skill ใส่แบบนี้ครับ damage แตะล้าน ถ้าเราตีว่าเราดูดเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับข่วนชุดหนึ่งถึงล้านอะ แล้วก็ได้คืนล้านหนึ่งอะก็เลือดเราส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ประมาณล้านหนึ่งใช่ป่ะใน global ก็คือเต็มหลอด ถ้ามันไม่ตีเราแรงเกินเลือดที่เรามีครับไม่ตายหรอก รอวัดกันดู หรือไม่ต้องส่งเมลไปกดดันน่ะส่งเมลไปกดดันทีมงานเอาอะว่าแบบกูเล่นไม่ไหวแล้วกูไม่เล่นแล้วอะไรเงี้ยมึงเอา ไอเฟรม Tian Lang กูคืนมาเดี๋ยวนี้ <laughs> อะไรเงี้ย ตอนแรกอุตส่าห์คาดหวังว่า Fenrir มาจะพอยืนได้แม่งยืนไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหม เอา passive Tian Lang กูคืนมา ถ้าขวดมันมี cooldown กี่วิอ่า cooldown จริงๆมันจะสิบห้าหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูให้ครับ เปลี่ยนเอา Tian Lang มาใส่ก่อนนะ ข่วนสิบห้าดิดนิ้วสามสิบเออแต่ว่ามันจะมี mechanic ในการ reset การข่วนก็คือเรา dash ตี มันอยู่ในกลุ่มดาวที่หนึ่งแหละเนาะเมื่อเหมือนมีตัวโน้ตสามตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยครับแล้วมันจะ reset skill ให้ได้ครั้งหนึ่ง ของ Fenrir คือเวลา mechanic ในการเล่นนะครับมันจะเป็นการข่วนสองชุดมันจะเป็นสองชุดสองชุด เปิดวงก่อนใช่ปะเราข่วนไปชุดหนึ่งปึ๊บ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 แบบนี้ครับเรา
音浪广场。
dash ตี reset ข่วนชุดหนึ่งเนี่ยมันจะข่วนทีละสองชุดตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือรออีกสิบห้าวิให้ cooldown มันมาถึงจะข่วนได้อีกช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสลับทำอย่างอื่นหรือถ้าตีได้ก็ตีไปเนี่ยตีดูดเลือดใส่หุ่นไปอะไรเงี้ยหรือไม่ก็วนไป discharge อื่นก็ได้นะแล้วแต่สไตล์เนี่ยจะข่วนได้แล้วก็ข่วนปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ dash ตีข่วนได้ใหม่ก็จะ skill ก็จะหมดพอดีครับวงแล้วก็จะหมดพอดีก็จะวางวงได้ใหม่วงอยู่สามสิบวิเห็นปะวางวงใหม่ข่วนอีกแล้วก็ dash ตีข่วนใหม่เนี่ยเลยเป็นที่มาที่ว่าแบบ Fenrir มันเป็นตัวที่มันยืน field เนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเต็มที่ก็เนี่ยตัวอื่นใช่ป่ะแล้วก็มา buff damage ทำอะไรก็ตามที่มันทำแล้วได้ damage เพิ่มอ่ะก็ทำไปแบบนี้
要变奏了。
แล้วก็กลับมาก็น่าจะข่วนได้พอดีนะก็ข่วนไปเนี่ยมันข่วนแรกได้ไงมันเลยแบบโกง
噩梦混音，
แต่คือ global มันทำอย่างนี้ไม่ได้แม่งก็ต้องปรับตัวว่ะพวกเราต้องปรับตัวจริงๆนะจะบิง
单核节拍，
เนี่ย mechanic มันจะประมาณนี้ทีมไฟฟ้ามันเลยเก่งมากของเซิร์ฟจีนอ่ะแบบโคตรเก่งตัวน้องเนี่ยเล่นกับ Tian Lang อะนะเพราะการ
绝对音
discharge การใช้ skill ทุกครั้งเป็น iframe หมด
汪汪突破，
ผมว่าอยู่ว่าตอนผมเล่นทำไมมันเก่งจังวะ
调音完毕，要变奏了。
ไม่โดน iframe หมดอะดูดิมัน iframe นานอะมันน่าจะสามสองวิถึงแน่ๆไม่รู้ถึงสามหรือเปล่านะมีบอกปะวะคุณซากี้ว่าเจอใน passive ใช่ปะมันมันได้บอกปะครับว่ากี่วิคุณซากี้ผมว่า iframe มันนานมากเลยครับ iframe ที่มันให้อะแม่งนานกว่า discharge global เลยอีก discharge global แม่ง หนึ่งจุดห้า iframe จากการกดใช้ skill นี่คือค่อนข้างนานเลยครับ
痛痛痛痛痛！
อ่ะแถวๆนี้
不想
อืมอืม
痛。
global ควรหมดสองชุดเท่ากับขีด <laughs> เกมหมดได้บอกอ๋อมันไม่ได้บอกว่านานกี่วิใช่ป่ะแต่เท่าที่เห็นคือนานมากเลยครับมันเป็น iframe ที่มันได้หลังจากที่เราใช้ skill เสร็จไม่ได้เป็นตอนเริ่มเนาะผมไม่แน่ใจว่า ping หรือเปล่านะ <laughs> เซิร์ฟจีนไงแต่ global มันไม่มีอยู่แล้วอ่ะผมไม่แน่ใจว่าผม ping เองหรือเปล่าแต่คือเท่าที่เห็นคือเมื่อเราใช้ skill เสร็จไปแล้วอ่ะอีกประมาณเกือบเกือบวิหนึ่งเต็มๆเลยครับที่เรายังเป็น iframe อยู่ก็ให้มาค่อนข้างโกงเลยอืมอืมอืมอ่านไล่อ่านคอมเมนต์ก่อนเนาะเลือดลดไม่พอโดนสวนอีก <laughs> อานะบอกแต่ถ้ามอน one hit มันจะช่วยจริงๆหรอ <laughs> คุณเมสกีบอกดูดแรงทีละ ยี่สิบห้าเค หลอดเลือดมี หนึ่งพันสองร้อยเค โดนบอสทีเดียว สามพันเค <laughs> ซึมไปขิดถ้าเป็นสองไฟฟ้าก็ตายเพราะขวดดูดเลือดทีนึงมันจะดูดกลับมาเท่าเดิมที่หักเลือดออกไป เออก็จริงมันเลยเลยนั่นแหละเนาะเลยเป็นประเด็นที่ว่า Fenrir แม่งต้องเล่นสามธาตุหรือเปล่า เพราะ Tian Lang เนาะ เราคิดสภาพเล่นจริงๆใช่ป่ะ เราจะต้องแปะอี Tian Lang ก่อนอยู่แล้ว skill แปะ mark มันหรือไม่แปะก็ได้ ถ้าไม่แปะ mark เรากด Music World เนี่ยเราโดนดูดไปละสามสิบเปอร์ใช่ไหม กดขวดแม่งอ่ากดขวดหายไปอีกสามสิบ แล้วดูดคืนกลับมาก็คือที่ลดไปก่อนหน้านี้สองดอกนี่จะได้คืนมาหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> เออเออมีเรื่องนี้ด้วยอ่ะ เล่นยากมากเลยครับ มันควรให้ iframe จริงๆนะ มันเล่นไม่ได้นะเนี่ย ทีมไฟฟ้า global เราอ่ะอี Tian Lang อ่ะมันเล่นไม่ได้อ่ะ มันต้องให้ iframe อ่ะ ตึงจัดเลย จันเทเทบอกว่าตามความขวัญประจำเซิร์ฟไง <laughs> เพื่อความสมดุล อืมอืมมันมีตีห้าทีแล้วกดค้างอมตะโดดกดค้างหนึ่งทีกดค้างทีที่สองอมตะจะได้ใช้ไหม เออต้องไปอ่านใน global เนาะมีหรือเปล่าเนาะผมว่ามัน มันไอเรื่องการตีธรรมดามันอาจจะดูไม่ค่อยได้ใช้ไงครับ มันผมคิดว่ามันไม่ได้แรงมากอะแต่ถ้ามีเงาอยู่ใช่ป่ะเราก็ข่วนเงาใส่ก็ได้ใช่ป่ะอะไรพวกเนี้ย ต้องดูนะใน global มีตรงไหนที่มันบอกว่าเป็น invisible ไหมหรือเป็น immune หรือเปล่าไอจังหวะการตีธรรมดานะแล้วก็พยายามใช้เอา ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีจังหวะไหนเป็น iframe บ้าง เพราะเท่าที่เล่นอย่างที่เห็นนะมันดูไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะการตีธรรมดานะ <coughs> ยิ่งใครเล็งๆว่าจะเล่นสามธาตุกับซากิอยู่ครับกดแต่ข่วนแหละ มันจะเล่นเหมือนไอทีมน้ำแข็งอีคารัสเลยครับก็คือเปลี่ยนตัว skill เปลี่ยนตัว skill อย่างเดียวเลยเราน่าจะกดแต่ skill เนี่ยครับเพราะ cooldown มันจะ reset ตลอด ถ้าจั่วโดนเป้าอะนะ มันจะมีก็คือต้อง Music World ให้โดนใช่ป่ะเพื่องอกร่างโคลนมาแล้วถึงจะข่วนได้อะ เพราะถ้า กด Music World ไม่โดนเนี่ย
噩梦幻音。
ข่วนไม่ได้เห็นป่ะกดข่วนไม่ได้อันนี้สำคัญ เวลาจะกด กดวางวงเนี่ยต้องมีเป้าให้ให้วางได้นะครับแล้วถึงจะกดข่วนได้ไม่งั้น loop การรี skill ของการใช้ซากิก็จะเสียไป อ๋ออ๋อคุณซากิบอกใช่ป่ะอ่าเมกิเขาแนะนำให้เล่นจัมโฮโฮนะจะมี iframe อ๋อมีใช่ไหม กระโดดโฮโฮเหรอ อ๋ออันนี้ใช่ป่ะ ตึ้มพื้นกับเบ่งออกอันนี้คือเป็น iframe ใช่ไหมครับเอออ่ะ ไว้ลองกันใน global เนาะอันนี้คือเซตที่มี iframe ใช่ป่ะ มันจะกระโดดข่วนก่อนทีนึง บังคับเพราะเรากดตี อันนี้คือ iframe เนาะ อืม มันจะต้องเล่นอย่างนี้เพื่ออะไรเนี่ยรอ skill ไงจังหวะ dead air ไงครับถ้าเป็นทีมไฟฟ้ามันจะมีจังหวะอะไรแบบนี้ทำ dead air จังหวะรอ skill ไงก็ยื้อตัวเองไปก่อน ไม่รู้จะเล่นยังไงเหมือนกันตัวมาค่อยลองเออมันเหมือนเดิมแหละตัวมาก็ต้องงมๆกันสัก สองสาม วันนะครับหา rotation ที่ใช่ วิธีการเล่นที่ง่ายที่ทำให้มันทำ damage ได้ดีที่สุดใช่ไหม แต่เนี้ยผมอยากลองว่ามันเป็นอมตะจริงหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยทำเป็นเล่นพวกเราเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ ไม่ตาย สับไม่โดน
我丢下芬利亚吗？
อะ โดนแล้ว <laughs> เฮ้ยมันมาอยู่นะ เนี่ยจังหวะคิดอะไรไม่ออกอะน้องโดดตี ตึมตึมไป
芬利亚，
อ่าโอเคน่าจะเป็นตอนเบ่งฮะนี่กำลังลง
不想他。
นี่ผมกำลังลงผมโดนฟาดกลางอากาศหาย ตอนเบ่งโอเค แม่งกะยากอีก ต้องกะให้เบ่งเป๊ะใช่ป่ะครับมันเหมือนช่วงเฟรมมันก็จะแค่ตอนเบ่งใช่ไหม อุ้ย
我丢下芬。
เอื้อ ยากอยู่ดีอ่ะ เป็นตอนโฮที่สอง อาร์ อาร์ ก็คือ รู้ว่าเป็น iframe ตอนไหนแต่ว่าจะกะจังหวะให้โดนตีตอนนั้นนี่ยังไม่ง่ายเหมือนกันนะ ถูกไหม เนี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ยที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะยากครับเพราะมันก็พุ่งเข้ามาตรงๆอ่ะ ก็ต้องกะ
芬利亚，
เห็นไหม
不想
ยากอยู่แต่ก็เป็นแหละเป็น
他。
iframe ครับ จากตัวเต็งลูกรักสู่ลูกเมียน้อยคุณเจต ผมคิดว่าอย่าโดดตีดีกว่าครับหาวิธีหลบ <laughs> คุณรักบอกไปวาโลแล้วฝันดีครับฝันดีครับคุณรักเจอกันเจอกัน <coughs> แต่น้องเล่นสนุก ผมเลยคิดว่าคนที่เล่นไฟฟ้าอยู่อะครับก็ไม่ควรย้ายแหละจริงน้องเล่นสนุกนะ ส่วนจะเล่นแล้วตายง่ายตายยากยังไงก็ค่อยไปหาวิธีการเล่นกันดูครับเนาะไว้เราหาวิธีเล่นหาปรับตัวกันดู ผมก็เล่นแหละแต่ผมก็ มี ไอ ดี มาเปิดลองเล่นลอง test กันอยู่แหละเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันมาลองงมๆดูด้วยกันครับใครเล่นทีมไฟฟ้าอยู่ แต่น้องเล่นสนุกดีน้อง move เยอะ moveset น้องอย่างเยอะ น้องท่าเยอะดีครับแล้วก็ผมว่าการกดสกง skill อะไรต่างๆมัน flow ดี ดูเล่นสนุกดี